สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 23 กุมภาพันธ์ เช้าเช้า เราจะมาเยี่ยมนกกระเรียนใน ผืนนากันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องมองหาก่อนอยู่ตรงไหนวะ เจอละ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  เจอละอยู่บนถนนนะครับ คู่นี้ ผมตั้งชื่อมันว่าเจ้า A เจ้า B แล้วกัน นะครับเดินอยู่บนถนนนู้น อากาศตอนเช้าเนี่ยก็จะเย็นๆหน่อย นะครับเป็น เหมาะสำหรับ นักดูนกเลยนะครับ อยู่บนถนนมี มอไซค์มานะครับเป็นชาวบ้านที่มาดูแลสัตว์เลี้ยงวัวควายอย่างเงี้ยนะครับ ก็อยู่บนถนนเวลารถผ่านมามันก็จะเดินหลบ เดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปใกล้ๆอีกนิดนึง เจ้า AB เนี่ย ก็ หากินที่กอง ขี้วัวนะครับ แสงกำลังสวยเลย เขาก็จะหากินด้วยกัน นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือจะระแวดระวังภัย เราจะรอ action ว่าเขาจะร้องไหม ภาวนาว่าให้มีกระเรียนร้องแถวๆนี้แล้วเขาจะร้องตอบกลับ สวยงามมากครับตอนเช้าๆเนี่ยแสงสวยดี อันนี้เจ้าบีนะครับเขาจะใช้จะงอยปากเนี่ย เขี่ยฟางหาแมลงกินใน พื้นดินหรืออาจจะข้างๆมูลสัตว์ นะครับแล้วก็จะ ไม่รบกวนเขาแค่มาดู ใช้กล้องซูมเอา เข้าไป ใกล้ๆระยะที่ ปลอดภัยหมายความว่า ไม่เป็นการรบกวนเขาเพราะเขาจะเป็น สัตว์ที่ระแวงพอสมควรนะครับ แสดงว่ามีนกกระเรียนคู่อื่นเนี่ยมาใกล้ๆพื้นที่เขาแล้ว เขาก็จะร้องเตือนนะครับ เจ้าเอก็ร้องด้วย นะครับ ก็ร้องเตือน ก็สงสัยจะกินแถวนี้อิ่มแล้ว นะครับ วันนี้ก็เยี่ยมยามถามข่าวเจ้า AB เพียงเท่านี้ ไปแล้วนะ